สื่อเกาหลีแฉยับ ซึงรีซุ่มกัมพูชา เล็งผุดโปรเจกต์ Burning Sun สอง พัวพันแก๊งจีนเทา สื่อเกาหลีใต้เปิดเผยข้อมูลว่า ซึงรี อดีตสมาชิกวงบิ๊กแบงกำลังมีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองในประเทศกัมพูชา โดยมีเบาะแสระบุว่าอดีตนักร้องกำลังสังสรรค์และจัดปาร์ตี้ร่วมกับระดับผู้บริหารของกลุ่มธุรกิจสีเทา ซึ่งบุคคลเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการฟอกเงิน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และธุรกิจคาสิโน รายงานระบุว่าซึงรีมีความพยายามที่จะผลักดันธุรกิจสถานบันเทิงแห่งใหม่ในกัมพูชา ซึ่งเปรียบเสมือนการสร้าง Burning Sun แห่งที่สองแต่ทว่าแผนการดังกล่าวอาจต้องชะงักลง หลังหุ้นส่วนทางธุรกิจคนสำคัญเพิ่งถูกจับกุมและมีความเสี่ยงที่จะถูกส่งตัวกลับประเทศจีนทำให้ความช่วยเหลือทางการเงินและการลงทุนเริ่มไม่มีความแน่นอนว่าจะสามารถดำเนินการต่อไปได้หรือไม่สำหรับเครือข่ายที่ถูกเชื่อมโยงกับซึงรีคือ Prince Group ในกัมพูชา ซึ่งกำลังถูกนานาชาติจับตามองในฐานะผู้ดำเนินการนิคมไทจื่อที่อยู่เบื้องหลังอาชญากรรมร้ายแรงทั้งการค้ามนุษย์การกักขังหน่วงเหนี่ยวและการฉ้อโกงออนไลน์โดยประธานกลุ่มอย่างเฉินจื้อถูกกระทรวงยุติธรรมสหรัฐสั่งฟ้องและถูกคว่ำบาตรซึ่งสอดคล้องกับคลิปก่อนหน้านี้ที่ซึงรีไปปรากฏตัวในงานเลี้ยงของเครือนี้และกล่าวอ้างบนเวทีว่าจะพาจีดราก้อนมาร่วมงานด้วยสื่อเกาหลีใต้มองว่าแม้ซึงรีจะหมดอนาคตในวงการบันเทิงเกาหลีไปแล้วแต่ในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นชื่อเสียงในฐานะอดีตสมาชิกบิ๊กแบงยังคงมีอิทธิพลจึงมีการใช้จุดนี้เอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจที่อาจผิดกฎหมายโดยปัจจุบันมีรายงานว่าซึงรีใช้ชีวิตเดินทางไปมาระหว่างประเทศไทยเป็นหลักและยังคงตกเป็นเป้าวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมอย่างต่อเนื่องแม้จะพ้นโทษคดี Burning Sun มาแล้วก็ตามติดตามข่าวสารสดใหม่เจาะลึกรวดเร็วทุกเหตุการณ์ได้ที่ News One